วายนี่มันโดนวางยา หลางตี้ยินดีต้อนรับขอให้สนุกนะ เจ้าเสือร้ายเจ้าคิดจะทำอะไร อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เช้าวันรุ่งขึ้น ฮ่า รู้สึกไม่สบายเลยเมื่อคืนฝันแปลกๆข้านอนกับเส้นหนังและข้าเป็นคนทำเอง ง่วงจังเลยนอนต่ออีกหน่อยดีกว่า เอ๋ไอสารเลวเส้นหลาง เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ จะทำยังไงดีแอบไปเงียบๆจะได้ไม่อายเส้นหลางใช้ประโยชน์จากข้าและสะกดรอยตามข้าอย่างแน่นอนข้าต้องวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว องค์หญิงหนิงเหยียนเจ้าคือคนที่พันธนาการข้าเมื่อคืนใช่ไหมดังนั้นข้าจะไม่รับผิดชอบต่อเจ้าและอย่าคิดหวังอะไรกับข้า ข้ารักภรรยาของข้ามากและจะไม่มีวันแต่งงานกับเจ้าแค่รักษาสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเหมือนความฝันและไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเจ้าทุกคนชาวเจียงหูควรเปิดใจกว้างเกี่ยวกับเรื่องประเภทนี้ ทำไมมองข้าแบบนี้เจ้าดูเหมือนอยากจะตีข้างั้นเหรอ เอ๊ะทำไมมีเลือดอยู่ล่ะหนิงเหยียนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเจ้าใช่ไหมมันไร้สาระเจ้าแต่งงานมาหลายปีแล้วนี่เป็นครั้งแรกของเจ้าได้อย่างไรกัน เจ้าจะไม่ตัดลิ้นของเจ้าและอย่าใส่ร้ายข้า เส้นหลังตายซะ อ้อ สิบนาทีต่อมา ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเส้นหลังแม้ว่าเราจะนอนด้วยกันแต่เรายังคงเป็นพี่น้องกันต่อจากนี้ไป อืออืออือพี่ชายที่แสนดีสินะหนิงเหยียนที่เราอยู่ก็มีกฎของการเป็นพี่น้องกัน กฎอะไรกัน หากมีผู้ชายสองคนในห้องที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมากและจู่ๆหนึ่งในนั้นก็กลายเป็นผู้หญิงเจ้าคิดว่านางควรทำอย่างไร ออกไปงั้นเหรอ ไม่พี่น้องควรได้รับอนุญาตได้สนุกกันก่อนตอนนี้ข้ากับเจ้าก็เป็นพี่น้องกันแล้ว ข้า ถ้าข้าหนิงเหยียนไปทำอะไรกับเจ้าอีกครั้งข้าจะตอนเจ้า เห็นได้ชัดว่าเจ้านั่นแหละที่หลอกข้าทำไมข้าถึงเป็นคนโดนตอน ให้ตายเถอะข้าจะทุบตีเจ้าให้ตายจริงๆหยุนหมิงเจ๋อถ้าเจ้าตกอยู่ในมือของข้าต่อจากนี้ไปข้าจะฆ่าเจ้า ดูเหมือนว่าพี่ชายของข้าจะผ่อนคลายมากขึ้นแล้วสินะและสภาพจิตใจของเขาก็ดีมากขึ้นและหนิงเหยียนก็มีจิตใจที่ดีเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นกับนาง สามีของนางเป็นคนนิ่งๆ ทั้งสองประเทศบูและเย่ขัดแย้งกันมานาน และเจียงหลี่สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน กษัตริย์แห่งเย่ค่อนข้างนิ่งเฉย ดังนั้นเขาจึงคิดหาวิธีที่จะจัดการแต่งงาน และมั่นหมายหนิงเหยียนกับลูกชายของจักรพรรดิเหลียน ปรากฏว่าเด็กคนนี้ชอบผู้ชาย นี่คือสิ่งที่หนิงเหยียนทำตัวเหมือนลูกผู้ชาย นางแค่แกล้งทำเป็น ข้าเห็นด้วย พี่ชายข้าจะไปแล้ว คงอีกนานเลยกว่าเราจะได้พบกันใหม่ ข้าเป็นคนไร้ประโยชน์และไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้ แต่ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า เจ้าชนะแน่นอน บ้านตระกูลจาง ชุดข้าราชการใหญ่ไปหน่อย ไม่ ไม่ใช่ว่าชุดราชการใหญ่ขึ้น แต่น้ำหนักข้าลดลงต่างหาก ท่านพ่อท่านจะต้องนอนพักเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน เนื่องจากอาการของท่านป่วย ผ่านไปสิบวันแล้วไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไปศาล ไปเตรียมรถม้ามาให้นายท่าน ตั้งแต่เส้นหลายช่วยข้าไว้ จากนี้ไปข้าจะต้องยืนเคียงข้างเขา ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม